อ่าแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมก่อนที่จะเข้าไปเข้าสู่เนื้อหาเกมนะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับผมกระดานใหม่ที่ต้องบอกได้เลยว่าต้องอวดโฉมกันนะครับผมเพราะว่าเป็นกระดานที่ผมอยากได้เหมือนกันนะแต่เหมือนเดิมฮะไม่มีตังค์นะครับผม <laughs> นั่นก็คือกระดานของเจ้าตัว เอ็กซ์ พี อาร์ นั่นเองนะครับผมแหมเรามาดูกันเลยนะฮะอย่างแรกเป็น อ่าตัวแบบ wingsuit นะครับผมทำให้เราเนี่ยบินได้นะฮะในโหมด วี อาร์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นส่วนของ crossbow นั่นเองนะครับเป็นหน้าไม้นะที่ skin เยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่เคยได้เล่นนะฮะเพราะว่ามันเล่นยากซะเหลือเกินนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของ calling card นั่นเองนะครับแบบห้องแลบห้องแลบหน่อยนะฮะแล้วก็ส่วนที่ชอบอีกอันหนึ่งเลยนะครับมองว่าโคตรสวยเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของเฮลิคอปเตอร์นะครับผม โอ้โหสวยจริงๆครับสวยมากอยากได้เลยแล้วก็เป็นสเปรย์งอกง่อยนะฮะ <laughs> สเปรย์งอกง่อยนะครับผมแบบว่ายิงธนู artillery นะธีม artillery นะครับก็ต่อไปก็เป็นปืนสุดฮิตนะครับผม แอล เค ยี่สิบสี่นั่นเองใน skin ที่ผมว่าสวยนะผมว่าสวยมากๆเลยอะนะฮะแล้วก็เป็น molotov นั่นเองนะครับผมก็นั่นแหละฮะตามนั้นแล้วก็เป็นในส่วนของท่าทางหรือท่าเต้นหรือว่าแอนิเมชันนั่นแหละนะฮะเป็นยิงธนูนี่ง้างตบอื้อหือเป็นไง โอ้โหหลังๆนี่แอนิเมชัน ง่อยๆทั้งนั้นเลยผมว่ามันไม่ค่อยสวยนะผมว่ามันเฉยๆนะเออ ตามตรงอะผมพูดก็ตามตรงอะเออ <laughs> นะไม่อวยกันต่อไปก็เป็นตัวละครโอ้ โอ้แม่เจ้า ทำไมคุณช่างสวยงามขนาดนี้หน้าตาโคตรสวยเลยโอ้ โอ้ที่รักเออ <laughs> โอ้สวยมากเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวเด็กของเรานะครับผม เอ็กซ์ พี อาร์ นั่นเองนะฮะ สวยมากมันสวยมากๆผมพูดจากใจเลยว่าผมอยากได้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 อยากโดนซะเหลือเกิน <laughs> แต่ไม่มีตังค์เนี่ยมันสวยจริงๆนะครับคือแบบมันเป็นคลื่นน้ำสู่สวัยโอ้โหมัน สวยจริงสวยมากๆนะครับผมแหมอ่ะไหนๆก็ไหนๆขอสักทีแล้วกันผมมีบัตรหนึ่ง ซี พี อยู่นะฮะไป ล่วงเลยกันมา นั่นแหละครับท่านผู้ชม <laughs> นั่นแหละครับท่านผู้ชมรู้ๆกันอยู่นะฮะ รู้กันอยู่นะครับผมแต่ถ้าอยากได้อ่า ซี พี ในราคาถูกนะครับผมแน่นอนนะฮะกระดานมันมีราคาอยู่แล้วต้องนะฮะ Inblack นะครับผม ขอแนะนำ Inblack ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัย ราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คน เปิดมานานกว่า สิบเอ็ด ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblack ถ้าอยากมี skin สวยๆ เท่ๆ ในราคาสบายกระเป๋า และคลังอาวุธสุดเฟี้ยว อย่ารอช้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วจ้า ไปลุยกันเลย เฮ้ยเฮ้ยสำหรับคนที่ไม่กดข้ามนะ บอกได้เลยว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าราคาเนี้ยถูกที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ถูกกว่าเติมเองแบบแทบไม่ต้องคิด ฝากไว้ด้วยนะครับ Inblack เท่านั้น โอเคครับผมตอนนี้ก็ไปอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่ขายของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็วันนี้นะครับอย่างที่ทุกท่านนะครับได้เห็นในชื่อแล้วก็ปกคลิปแล้วนะฮะ F D R O F จะมาเล่นเจ้าตัวปืน เอส เอ็ม จี ที่บอกได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยจับมันเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีความเล่นยากพอสมควรแต่ damage ค่อนข้างรุนแรงถึงมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว GKS นั่นเองนะครับผมเป็น เอส เอ็ม จี ตัวหนึ่งที่ผมยอมรับเลยว่าเล่นยากเล่นยากจริงๆในระยะไกลนะครับระยะกลางถึงไกลเนี่ยเล่นยากแบบยากสู้ ซี พี อาร์ โฟร์ อะไรพวกเนี้ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยเอาไปเทียบกับปืน meta นะครับแต่เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นจังไหนนะครับผมสำหรับเจ้าตัว GKS ในวันนี้นะฮะโอเค ไปไหนล่ะครับพี่ขอฮึมสักทีหนึ่ง ขอฮึมหน้าหน่อยโอเคเปลี่ยนกระสุนก่อนนะฮะเปลี่ยนกระสุนก็ค่อนข้างจะช้าสักหน่อยนะครับเข้าใจไหมนี่ตายไปซะน้องเอ้ยข้างหลังโอ้โห มามาแอบอยู่ข้างหลังผมอ่ะโหโอเคครับแต่ก็มีกระสุนถึงเท่าไหร่นะสี่สิบนัดเลยนะครับผมเลยทำให้แบบว่าโอเคผมก็เอาลูกมารวยให้ได้อยู่นะครับ อยู่ไหนครับนี่ละตายไปหนึ่งโอเคผมเดินออกมาก่อนใจเจ็บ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 นะ โอเคยังไงฮะยังไงครับพี่โอ้โหเรียบร้อยเอ้าใครยึดจุดอยู่วะไอหมอนี่ตายไปซะ โอเคโอ้ผมหนีก่อนผมหนีก่อนผมหนีก่อนโอเคฮะเปลี่ยนกระสุนก่อนนะผม มีคนอยู่ตรงจุด C นะครับดูครับระยะนี้เรียบร้อย แรงจริงนะเมื่อกี้สี่นัดนะครับระยะนั้นน่ะมันแรงมากนะท่านผู้ชมดูครับหนึ่งอันนี้เจ็บอยู่แล้วไม่นับแล้วกันโอเค อ่าฮะ มานี่ดิก็มานี่ดิโอเคใจเย็นนะผมได้ยินเสียงหนึ่งสองสามมาแล้วครับผมนี่แหละขออึมขอฮึมหน้าหน่อยโอเคปล่อยรถช็อตไปอีกทีหนึ่งครับผม มาเอ้ยโหเพื่อนช่วยเพื่อนไม่ได้ขอโทษครับ ขอฮึมหน้าหน่อยได้ไหม อ่าตรงนี้รถช็อตมาเอ้ย เดี๋ยวนะมันมีคนยึดจุด C เพื่อนฝากจุด B ด้วยนะผมมาตรงนี้ก่อนเฮ้ยโอ้โหไม่ทัน เวลานิดเดียวเองโอเคแต่ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ มาเราไปกันต่อดีกว่านะฮะมาเดี๋ยวเอ้ยโอ้โหไม่ตายขอฮึมหน้าหน่อยตายไปซ้ายน้องโอเคว้ายมายังไงลูกซองขอหมูบก่อนเลย <laughs> ไม่งั้นตายนะฮะเมื่อกี้ ขอพี่ What the fuck <laughs> อุตส่าห์รอดมาตั้งนานแม่งเอ้ยกูตายเลย โอเคตอนนี้นะจุด B กำลังโดนโอ้โหสุดยอดมากเพื่อนขอพี่ชิมขอพี่จับขอพี่สัมผัสหน่อยโอเคเอ้ย มายังไงวะเนี่ย โอเคโอ้ยมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วนะครับขอเลยละกันอย่าได้ปล่อยไป เนี่ยฮะปล่อยรถช็อตเราวิ่งไปฮะผมไม่ค่อยตามรถช็อตอยู่แล้วนะฮะ เข้าใจไหมน้องนี่เข้าใจไหมหืม โอเคไปกันต่อฮะเมื่อสักครู่นี้มีคนโอ้โหจุดบีเราโดนอีกแล้วแต่ว่าผมขอนี่เลยชาวล็อกนี่เอลลอยอะน้องพ่อหนุ่มเอลลอยโอเคปล่อยรถช็อตไปนะครับผมโอเคผมหนีรถช็อตก่อนเอ้ยแต่รถช็อตมันวิ่งไปฝั่งข้างหลังผมนึกว่าจะวิ่งไปข้างหน้างั้นพี่ก็ขอเซิงหน่อยเออขอเซิงดากหน่อยแน่ สบาย <laughs> โอ้นึกว่าจะได้แบบว่าเซิงดากแบบง่ายๆแต่มันไม่ได้สิ ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้โอ้หายไปไหนแล้ววะ ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้จุด บีโดนอีกแล้วนะฮะโอ้โหแย่งชิงกันมาแย่งชิงกันมานะครับผมก็มาเหมือนกันนะครับ ผมไม่ยอมหรอกนะจุด บีของเราคืนมาแล้วโอเคปล่อยรถช็อตไปนะฮะใครจะตามก็ตามไปรถช็อตผมไม่ตามเข้าใจไหมเข้าใจไหม โอเค โอเคตอนนี้จุด บีเรายังได้อยู่ขอเซิงหน่อยน้อง เฮ้ยอ่ะ กูได้อุตส่าห์ได้สองตัวแล้วนะไม่นะเพื่อนจุด บีเราโดน เราต้องไปจุด บี แต่ว่าผมขึ้นข้างบนก่อนเพราะว่าผมจะเปิด ยู เอ วี ไงล่ะเดี๋ยวตายนะครับไปเปิดสุ่มสี่สุ่มห้า อะโร อยู่ไหนจ้าเอ้ย อ๋อจบครึ่งแรกไปซะแล้ว คะแนนอยู่ที่เจ็ดสิบห้าต่อเจ็ดสิบสี่นะฮะโหห่างกันแค่คะแนนเดียวนะครับผมมาเราไปต่อกันที่ครึ่งหลังนะครับผมแหมเป็นฟุตบอลไปเชียร์ครึ่งแรกครึ่งหลังโอเค ไปยึดจุด ซี กันก่อนเลยครับผมเพราะว่าจะได้แบบว่ามีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมไปแล้วก็วิ่งกันต่อนะฮะ ปาระเบิดแฟลชไปแล้วนะจังหวะนี้เปิดปืนไฟเลยแล้วกันปกติไม่ค่อยเล่นนะเนี่ยปกติไม่ค่อยเล่นนะแต่อยากแต่อยากเล่นนะเออโอเคขอยึดก่อนนะครับผมขอยึดก่อนนะครับผมต่อให้ผมเปิดเปิดเปิดแล้ววะต่อให้ผมเปิดปืนไฟผมก็จะวิ่งวิ่งอุ้ยเรียบร้อย สามตัวติดครับสามตัวเต็งๆเลย What the fuck โอ้ยเครื่องบินไม่นะ โอ้หนีก่อนผมขอหนีก่อนแล้วกันนะฮะไม่ไหวนะครับผมว่ามีสิทธิ์แพ้สูงเครื่องบินมาแล้ว <laughs> ไม่มีใครทำลายเครื่องบินได้ด้วยผมไม่ได้เอาของทำลายเครื่องบินมานะฮะค่อนข้างยากโอ้ยโอ้โหเรียบร้อย โหมันมีเครื่องบินนี่แหละไอตัวทำลายนี่แหละแต่ไม่เป็นไรฮะเรามาเราไม่สนไงเราไม่สนไงเปลี่ยนกระสุนก่อนนะฮะ มาเปล่ามันได้ยินเสียงมันได้ยินเสียงนะครับอย่าต่อหน้าพี่น้องจะได้ค่าหรือเปล่าค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง โอเค ปาระเบิดดักไว้ก่อนเลยนะฮะโอเคเรายึดไม่ได้อยู่แล้วครับยังไงตอนนี้นะครับค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวเพราะว่าเครื่องบินบินไม่หยุดนะฮะแล้วปืนผม GKS เอาไปยิงเครื่องบินก็กว่าจะแตกนะครับบอกได้เลยว่าเป็นชาตินะครับก็เลยไม่ยิงดีกว่าโอ้โห sniper แม่งแอบนานแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหแล้วผมไม่ได้ยินส้นตีนเลยเลยคือได้ยินแต่เสียงฮอจุกๆๆๆคือไอความโกงอ่ะผมไม่ไม่ผมว่ามันไม่โกงแต่ลดเสียงมันหน่อยได้ไหม ไอฮอเนี่ยฮะ อะไรนี่มันหลบอะไรนักหนาเนี่ยโอเคเปลี่ยนกระสุนก่อนอ๋อฮะมาอ้าวตายแล้วเหรออ้าวไม่ตายอยู่นี่นี่เองโอ้โดนยึดไปสามจุดแล้วนะครับ โอ้โหโดน operator skill อีก แม่งเอ้ยชีวิตนี้กูน่าสงสารชิบหายเลย <laughs> โอ้กูแตกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยแล้วไม่มีใครทำลายฮอจริงๆนะไม่มีใครเล่น เอ อาร์ หรืออะไรยิงฮอเลยเหรอผมยิงไม่ได้นะเพราะว่า เออเอา GKS ยิงฮอเนี่ยกว่าจะแตกนะฮะแล้วศัตรูแม่งก็ขี่สบายใจเลยนะฮะผมก็ปล่อยมันไป นะฮะ พวกนี้ผมรู้เลยว่าเล่นเก็บแต้มคือเล่น skill เก็บแต้มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าอ่าคือเราเล่นอ่ะเราเป็นผู้เล่นเราจะรู้นะครับว่าศัตรูคนไหนเก่งไม่เก่งเราจะเจอหน้ามันบ่อยแล้วเราก็จะโดนเขายิงบ่อยๆนะครับซึ่งในเกมนี้ไม่มีไม่มีคนไหนที่แบบว่าฝีมือมันเกินเกินต้านขนาดนั้นนะครับแต่เขาเปิดได้นะครับเปิดหลังเกมได้เพราะว่าเขาเล่น skill เก็บแต้มนะฮะ นั่นแหละ skill เก็บแต้มผมไม่ชอบเลยนะ <laughs> มันจะทำให้เราแพ้ตอนท้ายเกมซึ่งมันเป็น skill ที่ดีมากๆนะฮะผมบอกได้เลยฮะก็ใครที่อยากชนะอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำให้เล่น skill นี้นะเห็นปะคือแต่ละคนมันไม่มีใครที่แบบว่า เอาแบบว่าฝีมือเหนือ <laughs> โอ้แล้วมันได้ฮอมาเล่นอย่างนี้นะมันมันต้องเก็บแต้มอยู่แล้วนะครับผมเป็นธรรมดาเข้าใจไหมเนี่ยตายไปซะหนึ่งสองดู มันโดน F D O F ปาดหมดด้วย GKS อ่ะเออถ้าไม่เล่นเก็บแต้มจะเอาอะไรมาชนะนี่หัวล้อนะบ่นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> เอาขอไปนะผมบ่นเป็นอ่าเป็นบ่นเป็นวิทยาทาน <laughs> โอเคจบไปกันแล้วนะครับผมอุ้ยแล้วกระดกลิ้นทำไมล่ะจบไปกันแล้วนะครับผมกับ GKS นั่นเองนะครับก็ต่อให้แพ้นะครับ เกมไอทีมแพ้แต่ผมบอกเลยว่าคิวผมไม่แพ้เนี่ยผมฆ่าทั้งหมดสามสิบเก้าตัวซึ่ง อืมขิงขิงอ่ะมันมัน นี่ legend หมื่นแต้มนะอืม <laughs> โคตรน่าหมั่นไส้อ่ะกูดูคลิปตัวเองไม่ได้เลยนะเนี่ยกูหมั่นไส้ตัวเองชิบหายเลยนะโอ้โหนี่ไง legend หมื่นแต้มโอ้โหรูปเขาแบบรูปหนวดเลยโอ้โคตรเท่นะครับผมก็หยอกหยอกนะพูดเล่นนะครับผมก็ จี เค ที่ผมแต่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่อยากจะลองเล่นผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับผมมันเล่นยากมากๆนะครับผมแต่ก็ถ้าท่านเฟี้ยวจริงฝีมือดีจริงก็จัดเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมจนจบณถึงตรงนี้นะฮะก็อย่างที่บอกไปไม่แนะนำให้เล่นแต่ถ้าอยากเฟี้ยวอยากเจ๋งเล่นเลยนะฮะโอเคจุ๊บจุ๊บ